สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม TFT เช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับ comp Duelist Lee Sin นะครับ ก็เป็น comp Fast 8เพื่อหา Lee Sin 2 ดาวเนาะ แล้วก็การปูบอร์ดต้นเกมนะครับ ก็ปูแบบนี้ได้เลย หรือว่าปูเป็นแบบ Darius Qiyana แล้วก็เป็น Heavenly ก็ได้นะครับ comp นี้ pick rate ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ กับตัว comp นะครับ ก็เราจะเล่นเป็น6 Duelist หรือ 8 Duelist ถ้า meta นะครับ เราจะเน้นหาไอเรียเป็นหลักเนาะว่าค่อนข้างเก่งแล้วก็หา Lee Sin นะครับ ส่วนตัวของทิซาน่านี่ถ้า 3 ดาวได้ก็เก็บมาครับ ส่วนวอลลีแบร์นี่ไม่ต้องก็ได้นะครับ วอลลีแบร์จะใส่เป็นเทมแทงนะครับ แล้วก็เคียน่าเป็น damage เนาะไอเรียก็ damage เหมือนกัน ส่วนของ Lee Sin ก็ item ประมาณนี้นะครับ เป็นของบอททิเซอร์เซียเกตแล้วก็ไททันนะครับ หรือว่าจะเป็นบอททิเซอร์ไททัน2อันก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ผู้เล่นชอบเล่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ สับตอนเวล9นะครับ ก็เติมเป็นวุคองหรือราคานก็ได้นะครับ แต่ราคานจะได้3แล้วก็หล่อเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ได้เป็นตัวของ Radiant Item นะครับ ก็คือได้ไอเทมแสง 1 ใน 5 ชิ้นตอนช่วงท้ายเกมนะครับ ครับ วันนี้ก็เปิดบอร์ดมาเป็นคลาสสิกเนาะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ อันนี้ของมาครับ โไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ นี่ได้ไดเรสมานะ ค่อนข้างดีเลย ปูบอร์ดง่าย แล้วก็ได้เคียน่ามาด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นบอร์ดเฮเวลี่ช่วงต้นเกมนะครับ นี่ครับเตตา Duelist มานะ ค่อนข้างดีเลย เราเล่นเป็น8 Duelist ได้นะครับ ซึ่งสำหรับผมก็คือ8 Duelist นี่เก่งกว่า6 Duelist ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมส่องทีมคนอื่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวซ้ำกันมาแล้วจะงานหยาบนะครับ อันนี้ได้เคียหน้า2นะครับ ผมก็เลยไม่มีตังค์ไปอัพเวลนะ ถ้าอยากได้ตัวของเงินเฟียนะครับ นี่ก็ชนะไปนะครับด้วยความ โอเค อันนี้แพ้เนี่ยนะ เพราะว่าเราตัวน้อยกว่า อันนี้ผมอัพเวลใส่ตัวของมอไฟให้ไปนะครับ ให้ติดเฮเวลี่เยอะขึ้นนะครับ นี่ใส่ดาบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะหาตัวของเกาะกันเว่นะเพื่อทำดาบดูดเลือดนะฮะ
My destination is clear. My destination is clear. Death is not always a release.
ครับนี่ใส่ได้นะครับก็เป็นดัมเบิลนะ ผมว่าค่อนข้างเก่งกว่ามอร์ไฟนะ ถ้าเราใส่ตาให้ ตัวของคลาสสิกแบบนี้นะครับ แล้วก็ชิวๆไปนะ บอร์ดเราค่อนข้างดีนะ เพราะมีคีย์หน้า2นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา เกาะกันเว่นะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอาเป็นอะไรดี เป็นขีเหรอโอเคนี่ไม่ทันซิง
This story is not yet finished.
โอเคครับ อันนี้เป็น4 Duelist นะ ติดเฮเวนลี่ไว้ก่อน อันนี้ผมอัพเวลเลย เดี๋ยวแพ้นะอันนี้ ก็เลยอัพเวลมา หยิบเคลียร์ผมทำไอเทมไม่ได้นะ จะทำเป็นลาปิเปอร์ก็ได้นะ แต่ผมจะเก็บธนูไว้ทำไททันนะครับ อันนี้ก็เก็บปลานะครับ ไม่มีอะไรมาก เราก็ได้ไอเทมเพิ่มมานะครับ ค่อนข้างดีเลย ครับได้พิซาน่ามานะ อันนี้ไททันนะ ส่วนนี้น่าจะคีโอเค
Witness true strength.
นะบอททิเซอร์นะครับ แล้วก็ไททันนะ อันนี้เป็น ตัวของฮอชได้นะครับ คลาสสิกตีเร็วนะ คลาสสิกด้วยลิส แรงจัด ใส่ดาเลียไปเลยนะครับ มีดาเลียสำรองอยู่ ไว้รอเปลี่ยนนะครับ ซึ่งก็เก็บแบบนี้ก็จะเปลืองตังค์หน่อยนะ แต่ก็ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ
Forget the past. It only clouds the future.
ครับของตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ผมเอาตัวของยูริกออกเนาะ เพราะว่าจะใส่เป็น เคนจะได้ติด ของรีเปอร์นะครับ ทำให้คลาสสิกแรงกว่าเดิมนะ คลาสสิกแรงจัดนะครับ คนนี้ไม่ใครสาละ โอเค มีคลาสสิกแบกต้นเกมไปก่อนนะ อันนี้ไม่เอาทั้ง3อันเลยนะ ก็ชนะผมก็รีหมดเกลี้ยง อันซ้าย ค่อนข้าง safe นะ นี่ผมดูอยู่ก็ ไม่มีอันสักอันนะ ที่เหลืออันซ้ายผมรีได้ หอดทำ damage เพิ่มขึ้นแทน ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ ใส่ให้ไดเรียไปนะครับ โอเคนะเมื่อนี้ไม่ไหวนะ โอเคไหวอยู่ โอ้โห เกือบละ แพ้นี่อัพเวลนะครับ ใส่มอไฟก็ได้นะ
Yes.
ผมใส่เป็นมอไฟไป ให้ได้เกราะนะครับ คาสิจะได้อึดๆ โหนี้ไม่ไหว ครับ ของฟูจัด นี้เราหาดาบได้นะครับ ทำดูดเลือดอีกชิ้น ถ้าไม่ได้ก็เอาธนูนะครับ ทำเป็นกุซูนะ อันนี้ไม่ได้มีสักอันนะ เวทมาอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ยโสเก็บไว้ทำตัวของ 8 Duelist นะครับ เราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆขึ้น8นะ โอเค นี้ไม่ไหวนะ ไคสะของฟูนะ มี ตัวของอาร์เมนค่อนข้างดีด้วย ให้ไดอาน่ามาแล้ว ผมน่าจะ ยังไม่เปลี่ยนนะ บอกแล้วค่อนข้างอ่อนนะตอนนี้ นี่มอไฟขายทิ้งครับ ไม่ได้ใช้ จริงอันนี้ขึ้นเวล7เลยก็ได้นะ แต่ผม ไปดองโยลิกไว้นะครับ ค่อนข้างพลาดเลยตรงนี้ แล้วก็ไม่เป็นไรนะ เราแพ้ตอนเริ่มมา โอเค ชนะเฉย แล้วตอนนี้ขึ้นตัวของไอเทมนี้นะครับก็ ตัวที่ดูมานะผมชอบตัวของ ไอ้ลาปิเปอร์สุดนะที่จริง Hextech ก็ไม่แย่ Quicksilver ก็ไม่แย่นะครับให้ Lee Sin แต่ผมจะเอาไว้ให้เอาลาปิเปอร์ให้ทิซาน่านะ ใช้ทิซาน่าไปก่อนนะครับ โอเคเราได้มาเพิ่มนะครับ ได้เป็น8 Duelist แล้ว เอ้ยได้เป็น6 Duelist นะครับ มือผมใส่ให้ใครก่อนเนี่ย ใช้เคียน่านะครับเคียน่าตัวแบกนะ นี่ทำกุนซูนะครับ ก็ทำหอไปอีกชิ้นหนึ่งนะ เคียน่าจะได้ดูดเลือดด้วยแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับ จากตัวของอาร์คเมน นี่นะครับก็ มี อันที่เราไม่เคยได้ใช้ทุกอันเลยนะครับ ขวาดีสุดนะผมก็เลยรีไป โอเคครับอันนี้ได้ดาบมา ก็เอาไปทำดาบดูดเลือดได้นะครับแถมยังได้ damage ด้วยนะครับ ดีเลย นี่ขึ้นเวลตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะเงินหายค่อนข้างเยอะนะ นี่ผมก็ขึ้นเวลช้านะอันนี้ถอด ขายตัวของ Darius ออกนะครับแล้วก็คลาสสิกออกนะเติมเป็น6 Duelist ตรงนี้ แล้วก็ติด Dragon Lord นะครับ ก็เอาไอเทมมาใส่ให้ Lee Sin นะครับ ตรงนี้ เป็นดาบดูดเลือด ไททันแล้วก็ฮอชนะครับ แล้วก็ใส่ตา Duelist ให้ ตัวของไดอาน่าไปนะ ส่วนไอเทมที่เหลือนะครับก็ให้ตัวของยูเนะถือของไว้ก่อนเหรอ ส่วนไอโยริกที่ผมไม่ขายเนี่ยคือผมดอง กับคนอื่นนะครับอันนี้ก็รีมา lucky นะ ที่จริงถ้าไม่ได้ Lee Sin 2นี่คือหยาบนะครับ เราโชคดีมาได้ Lee Sin 2ไวนะครับเราก็เตรียมขึ้น9นะ ก็หาตัวของไอริเลียนะครับ ก็จะได้8 Duelist ไวๆนะครับ โอเคครับคอมเราค่อนข้างแรงนะตอนนี้ ครับตรงนี้มีไอริเลียทั้ง2ตัวนะครับ เราให้หยิบได้หยิบนะ ไม่ก็หยิบราคาไม่ก็ลิงนะครับ หยิบได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลยอันนี้ โชคดีจัด เขาหยิบตัวไอริเลียมานะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็น8 Duelist ได้ละ นี่ขายตัวของยูนิไปนะครับ ตัวหอดนี่ผมน่าจะ เดี๋ยวผมน่าจะคอย ถอดของ ตัวของทิชาน่าก่อน ผมเอาลาปิเปอร์ใส่นะ เพราะ stat ค่อนข้างดีนะ อันนี้แล้วก็ทำเป็นกุนซูให้ทิชาน่า ดาบดูดเลือดก็ใส่ให้ตัวของบริแบร์ไปนะครับ ได้ดูดเลือดแรงๆ ยืนแท้งไปนะครับ นี่มินไนไซฟอนเหมือนจะเล่นหลายคนเนาะ ผมดูไม่ผิดเมื่อกี้ ก็เลยดองต่อไปนะครับ ไม่ยิ่งเขาได้ช้าเท่าไหร่ยิ่งดีนะ แม้ในผมแพ้บอร์ดเขานะครับ นี่ครับชิวไว้
So must it be.
เก็บได้เทมมานะ นี่ทำอีเวนต์ชาวได้นะ แต่ที่จริงมีลาวิเปอร์แล้ว โอเคครับ ผมทำเป็น ถุงมือนะ สตีลเกต ใส่ให้หมีนะครับ หมีจะได้แทงนะครับ โอ้โห อันนี้แรงจัดนะครับ ตัวของ ไคซ่านะ แต่ก็ยังสู้เราไม่ได้นะครับ
Death is not always a release.
ผมก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ เตรียมขึ้น9นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างชิลนะ แรงจัดเลย ยิงเคลียร์หน้าตั้งแต่เกมนี้มาตั้งแต่ต้นเกมก็คือเก็บได้นะมันน่าจะ3ตั้งนานแล้วถ้าผมเก็บ มีถุงมือให้ทิซาน่าด้วย เอ้ยถุงมือให้ตัวของเคียน่าด้วยนะเขาก็เลย มีไอเทมให้ใช้นะ ได้ช่วยทำการทำ damage หน่อย นี่สู้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเขามี Giant Slayer ทองนะครับซึ่งไอเทมโกงนะนี่ ตรงนี้ก็หยิบ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ น่าจะหยิบไททันนะตรง ขวาโอเคไปละ นี่เอาอะไรอะโอเคผมเลือกเป็นนี้มา เราเอากันเบส ใส่ให้ตัวทิศนาอันนี้รีหาไอริเลียนะครับซึ่งหมดตัวนะนี้เกลือจัด ครับให้ใช้กันเบสให้ใช่ แล้วก็อันนี้ผมใส่ให้เจน่าไปก่อนนะครับ เอาตีไวๆนะครับจะได้ ไล่สกิลไวๆเนาะ อันนี้สู้ไม่ไหวเลยโห แบบแทงหน้าอึดจัด damage แรงจัดนะวันนี้ ของเขา full นะ นี่ได้ลิงมานะครับก็ ต่อของ ตัว เจน่าไปนะครับ เราได้ทั้งเศษได้ทั้งเฮเบลลี่เนี่ย ทีนี้ได้ ค่อนข้างเยอะนะ นี่ผมน่าจะเป็นไททัน โอเคนี้ที่จริงอันนี้เอาลิงออกได้ แต่นี้ผมเกมนี้ผมจะเล่นลิงไง ลีซินไม่น่าสามแล้วผมเลยขายไป แล้วมีคนจะ3ดาวนะ เก็บไอเรีย2ตอนนี้ก็ชิลแล้ว เดี๋ยวเหลือเก็บลิงเก็บเงินเรื่อยๆนะครับ ครับอันนี้โดนตันกันทั้งแผงนะเมื่อกี้ เราชนะมาได้อยู่นะ ไอเรียแรงจัดนะตั้งแต่2ดาวมา นี่ผมไม่ได้ตัดตัวนะเพราะคิดว่าเขา เงินน้อยแล้วใกล้ตายแล้ว ครับอันนี้เจอเป็นผีนะ ก็ถ้าแพ้อีกก็ไม่รู้จะพูดไงละตรงนี้ โอเคครับอันนี้สู้ ไหวเพราะ ใส่ห่อนะครับ ครับตรงนี้หยิบเป็นลิงสามลิง2ได้นะครับ ผมก็เลยหยิบลิงมา ก็ ใส่ไอ้อะไรนะดูนานเฮอริเคนเหรอ ก็เอาใส่ให้ลิงไปนะครับ มันได้เกาะกันเวทมาด้วย ก็ได้ตีเร็วนะ นี่ครับเรียกว่าอีกฝั่งค่อนข้างแรงเวอร์นะ ไอเรียเราแรงกว่านะครับก็จบเกมนี้ไปนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็คอมประมาณนี้นะที่เจอ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดเป็นไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ